เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
ว่าอยู่หนาวุ้
มาค่ะมาค่ะเชิญเลยค่ะพี่น้องเชิญเด้อเชิญเด้อ
ว่าแม่หนาคนเปียเหมือนหรอบ่
ใส่ถือกันเลยค่ะ
บสุภูสุคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องวันนี้เขามีบุญมีงานนะครับผมอยู่ที่ทุ่งเศรษฐีฟาร์มจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับฮือห้านะครับพี่น้องครับวงการควายเฮ้าทั้งภาคอีสานโซนแถบใต้นะครับผม บสุภูสุคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องวันนี้เขามีบุญมีงานนะครับผมอยู่ที่ทุ่งเศรษฐีฟาร์มจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับฮือห้านะครับพี่น้องครับวงการควายเฮ้าทั้งภาคอีสานโซนแถบใต้นะครับผมว่าสิเป็นสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับมาต้อนรับเสี่ยบอยแพรวาฟาร์มพี่น้องทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อนี้นะครับผมมาส่งมอบควายราคาเงินล้านนะครับพี่น้องครับน้องเพชรเหมือนฝันนะครับพี่น้องครับจากแพรวาฟาร์มสู่ทุ่งเศรษฐีฟาร์มนะครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับผมเสี่ยบอยนะครับผมแล้วก็คุณแม่จิตติมาปาสดนะครับผมแล้วก็พี่น้องเฮ้านะครับผมได้ร่วมแสดงความยินดีก่อนอื่นกันแนะนำตัวก่อนไอครับ
ครับผมนายปีพงษ์คิดนะครับ แค่ว่าฟาร์มครับผม
ครับผมคุณแม่ครับ
แม่
กิติมาโยธิค่ะค่ะ
ครับผม
แม่มาค่ะแม่มา
เมม่านะครับพี่น้องผู้เสือเอิญแต่เมม่าแต่ว่าส่วนมากในวงการเฮาเสือเอิญเจม่าเนาะนะครับผมกับมีเสี่ยบอยนะครับผมแล้วก็ซอถินแล้วก็คุณแม่หลายคนนะครับผมว่าหลงซื้อทีมงานแล้ว <laughs> นะครับผมพี่น้อง ก่อนอื่นนะครับผมอยากให้บอยเบาความในใจจังหน่อยนะครับผมที่ได้แบ่งปันนะครับผมควายตัวนี้ออกจากคอกแพรว่าฟาร์มเฮานะครับผม
มาฝากเลี้ยงให้ซื้อ <laughs> ก็ดีใจครับผมเป็นเปิดฟาร์มกับแม่เราชอบกับแบ่งกันครับในราคา 1.5 ล้านครับผม
ครับ ครับผมในราคา1.5 ล้านนะครับผมก็คือเกิดจากแม่
ครับผม แม่หงครับ
หงนะ
แม่หงลูกพญาหงครับ
ครับผมสูง160อยู่หน่อยเนาะ
แล้วก็ ประมาณครับ
ครับผมแล้วก็ได้ลูกกับเจ้ากึ่งมุกดาหาร
เจ้ากึ่งครับมุกดาหารครับผม
ครับผมได้การการันตีจาก
การตัวนี้รับรองเป็นพ่อแม่ลูกกันจากม่อขอนแก่นครับ
ครับผมก็คือมิ
ตัวนี้เอเรียบร้อยครับผม
ครับผมถือว่าเป็นมิติใหม่ในวงการควายเฮ้านะครับพี่น้องครับที่มีการส่งมอบควายราคาเงินล้านที่มีผ่านการตรวจ
ครับผม
DNA นะครับพี่น้องครับจากศูนย์วิจัยที่สามารถเชื่อถือได้นะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับจากมหาลัยขอนแก่นครับผม
ครับผมพี่น้องครับก็คือมอบให้แม่มาปาที่นะครับผมขออนุญาตถามแม่มานะครับผมว่าคือจังไหนคือจัง คืออยากสื่อควายเงินล้านป่านนี่คือหารสื่อสารบอกสู้พี่น้องเขาฟังแน่
ไปเห็นกับถือโฉลกเลยไหมค่ะ เป็นความมักส่วนตัวไหมค่ะ แบบเวลาเห็นแม่เพิ่นใหญ่แล้วก็เห็นมักในพันธุกรรมของกึ่งเทวาฟาร์มไหมค่ะ
ครับ
ของกึ่งสยามที่กินซื้อกึ่งสยามเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
กึ่งมุกดาหารกึ่งสยามมีซื้อหลายหลายซื้อแห่งเดียว
ครับ
ครับผมหลายสื่อ
ฉายาศัพท์ก็มีเนาะค่ะ
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ากึ่งแพร่ว่าฟาร์มนะครับผมเจ้ากึ่ง
กึ่งเทวาฟาร์มแม่นค่ะติดตามผลงานเพิ่นมาค่ะ เพราะว่าเห็นผลงานเพิ่นเด่นเด่นหลายหลายตัวอยู่ค่ะแต่เพิ่นเห็นบ่ได้เอาเข้าสนามแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ แบบดีใจค่ะที่เพิ่นแบ่งปันมาให้เลี้ยงเป็นมูลเป็นมังค่ะ
ครับผม
เพิ่นบ่ได้ว่าต่างเลยเฮาไปขอเพิ่นมาไหมค่ะ
ครับผม
ราคานี่เพิ่นสิขายหลายกว่านี้เพิ่นก็ขายได้ค่ะ แต่เพิ่นแบ่งให้เฮามาราคานี่
บาทขายหลายได้หลายกว่าล้านหาอีกบอกว่าตัวนี้
แม่ค่ะเราสิขายได้เราขายหลายกว่านี้ค่ะ แต่ว่ามื้อนั้นเราอยากขายซื่อๆไปขอถึงมือไหมค่ะ
นะครับผมพี่ดอก ไปถึงมือกันพ่อแม่
ไปถึงมือเราอยากขายซื่อๆไปถึงมือเราอยากขายจริงๆเราบ่เคยว่าสิขายเคยตัวนี้เนาะค่ะ
ครับผมครับ
ครับผมพี่น้องครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกมิติใหม่นะครับผมในวงการควายเฮ้านะครับผมบัตรสุดท้ายท้ายสุดนะครับคูดขออนุญาตนะครับผมให้ป๋ายงนะครับผมเรียกว่าเสียยิงยงทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมให้อวยพรแสดงความยินดีให้พี่น้องเฮ้านะครับผมป๋ายงครับ
มื้อนี้ก็มาเป็นเกียรติ มาเป็นศักดิ์ศรีแล้วก็มาเป็นพยานหลักฐานให้เพิ่นนำครับว่าเพิ่นได้ซื้อขายกันอีหลีในราคา1,500,000 บาท
ครับ
ก็ดีใจครับควายตัวนี้ก็ไปเห็นก่อนเพิ่นล่ะครับแล้วก็มื้อนั้นบ่มีเงินซื้อนำเพิ่นครับ
บ่แม่นเสียบ่แม่นเสียหลีกทางให้ข่อย
วนอยู่ของต้องการนั่นแหละวะที
เจ้าหลีกทางให้ข่อย
มื้อนั้นบ่มีเงินซื้อเพิ่นครับมื้อนี้ก็ดีใจทั้งสองฝ่ายเพิ่นได้ซื้อได้ขายกันครับก็ถือว่าฮักแพงแบ่งปันครับควายดีมีเจ้าของครับผม
ครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่ให้เกียรติและก็ให้โอกาสได้มาเยี่ยมมาชมนะครับผมสอจิตติมาปาสดนะครับผมหรือว่าทุ่งเศรษฐีฟาร์มเฮาฝากพี่น้องเฮานะครับผมทั้ง FC เสี่ยบอยแพรว่าฟาร์มนะครับผมแล้วก็ FC ทุ่งเศรษฐีนะครับผมฝากติดตามตอนต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านหลายๆครับสวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งครับ
โอ้ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ไปนะ
พี่จะมาเอาข่อยคืนเด้อบาทนี่
อย่าเอาน้องขึ้นเด้อ
ครับผม
เออขึ้นได้จะของ
ไอ้หล่ะวะ
ได้จะของมันได้มินนะพ่อ